ที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่กจสองศูนย์เก้า ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ในเขตประกาศพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตหวงห้ามที่ดินในท้องที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอวังขนาย อำเภอบ้านทวน และอำเภอวังกะ จังหวัดกาญจนบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ประกอบด้วย อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอท่าม่วง อำเภอไทรโยค อำเภอพนมทวน อำเภอบ่อพลอย อำเภอศรีสวัสดิ์ และอำเภอสังขละบุรี มีเนื้อที่ตามทะเบียนที่ราชพัสดุประมาณ สามล้านไร่ ใช้ประโยชน์ในราชการกองทัพบก มณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีมีมติวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐในความครอบครองของกระทรวงกลาโหม โดยเห็นชอบให้กระทรวงกลาโหมตรวจสอบพื้นที่ของรัฐในความครอบครองของหน่วยงานให้ถูกต้องชัดเจน และพิจารณากำหนดแนวทางอนุญาตให้ประชาชนเข้าใช้ประโยชน์ เพื่อทำกินในที่ดินดังกล่าวในส่วนที่หน่วยงานมิได้ใช้ประโยชน์ กองบัญชาการกองทัพไทยได้ยินยอมให้กรมธนารักษ์นำที่ราชพัสดุในความครอบครองใช้ประโยชน์ของกองทัพบก แปลงหมายเลขทะเบียนที่กจสองศูนย์เก้าบางส่วน บ้านแก่งปลาลอม ตำบลไทรโยค และตำบลพุลาด ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เนื้อที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ สองงาน สิบห้า ตารางวา ไปจัดให้ประชาชนเช่าเพื่อที่อยู่อาศัยและทำกินตามนโยบายรัฐบาล กรมธนารักษ์โดยสำนักงานธนารักษ์พื้นที่กาญจนบุรี ได้ดำเนินโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนำที่ราชพัสดุสนับสนุนการแก้ไขปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินของราษฎร และแก้ไขปัญหาการถือครองที่ราชพัสดุโดยไม่ได้รับอนุญาต บนที่ราชพัสดุแปลงดังกล่าว โดยจัดให้เช่าในอัตราผ่อนปรนแบ่งออกเป็น สี่ กิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับราษฎรถือครองที่ดินโดยไม่ได้รับอนุญาต สอง ตรวจสอบรังวัดจัดทำแผนที่แสดงขอบเขตที่ราชพัสดุและแผนที่เขตเช่า สาม สอบสวนสิทธิ์และรับคำร้องถือครองที่ราชพัสดุ สี่ พิจารณาให้เช่าตามหลักเกณฑ์ระเบียบและกฎหมายที่ราชพัสดุ ห้า จัดกิจกรรมมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุ ประโยชน์ที่จะได้รับ มิติการพัฒนาที่ราชพัสดุให้ราษฎรได้มีคุณภาพที่ดีอย่างยั่งยืน ด้านสาธารณูปโภค และระบบสาธารณูปการ สร้างรายได้ สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ และสร้างความเข้มแข็งด้านสังคม ประเทศ และเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรอย่างยั่งยืน มิติการบริหารจัดการที่ดินให้ราษฎรครอบครองที่ราชพัสดุโดยชอบด้วยกฎหมาย กระทรวงการคลังมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาราษฎรที่เข้าครอบครองทำประโยชน์ในที่ราชพัสดุโดยไม่ได้รับอนุญาต เพื่อให้ราษฎรได้มีที่อยู่อาศัยและที่ทำกินในที่ราชพัสดุโดยชอบด้วยกฎหมาย มีความมั่นคงในสิทธิการเช่า ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน ผ่านกลไกการจัดให้เช่าของกรมธนารักษ์ ตามกฎหมายว่าด้วยที่ราชพัสดุ ภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ นอกจากนี้ยังมีที่ราชพัสดุที่อยู่ในความครอบครองของกระทรวงกลาโหม ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการตามนโยบายรัฐบาล ประกอบด้วย จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนครพนม จังหวัดสมุทรปราการ และพร้อมที่จะขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนต่อไป